สวัสดีวันจักรีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับสุกัสเหมือนเดิมนะคะ กับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกทางช่อง 5 อย่าลืมนะคะ ช่อง 5 กดเลข 1 ค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันจักรีแต่สุกัสก็ต้องอัปเดตเกี่ยวกับวงการยานยนต์ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ทันท่วงทีนะคะ สำหรับเบรกแรกนะคะ สุกัสต้องขอแสดงความยินดีค่ะ กับค่ายรถยนต์ Isuzu นะคะ เพราะว่าในงาน Car of the Year 2020 เขาได้รับรางวัลถึง 8 สาขาด้วยกัน เยอะมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สำหรับช่วงแรกในวันนี้ครับ เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ที่รถยนต์ Isuzu D-Max ได้รับรางวัล Car of the Year 2020 ในปีนี้ไปหลายรางวัลเลยทีเดียวครับ รางวัล Car of the Year เป็นการจัดขึ้นปีละครั้ง โดยบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ซึ่งในฐานะแกนนำการจัดงานเขามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งในการคัดสรรรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีในด้านต่างๆ จากการทดสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒิ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์กรและหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคมครับ นอกจากจะเป็นบททดสอบรถยนต์เพื่อคัดสรรรถยนต์ที่ดีที่สุดแล้ว ยังเป็นรางวัลที่สะท้อนให้เห็นถึงการยกระดับความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี แสดงศักยภาพความก้าวหน้าของการออกแบบ การผลิตรถยนต์ในประเทศไทยและรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ เป็นเครื่องยืนยันและการันตีคุณภาพมาตรฐานยานยนต์ครับ ปีนี้รถยนต์ Isuzu D-Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยสโลแกน Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก จนได้รับความนิยมชื่นชมอย่างล้นหลาม ปรากฏว่าหลังจากการทดสอบตรวจสอบจากคณะกรรมการอย่างเข้มข้น ที่สุดรถยนต์ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุด และบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ Isuzu ก็สามารถพิชิตรางวัล Car of the Year ในด้านต่างๆ อย่างมากมายครับ มีรางวัลอะไรบ้างเราไปดูกัน รางวัลแรกเลยครับ รางวัลรถปิกอัพขับเคลื่อน2ล้อยอดเยี่ยม All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รางวัลรถปิกอัพขับเคลื่อน 4 ล้อยอดเยี่ยม All New Isuzu D-Max V-Cross 4x4 รางวัลรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ขับเคลื่อน 2 ล้อดีเซลยอดเยี่ยม Isuzu Mu X Bionic รางวัลรถปิกอัพยอดเยี่ยม All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รางวัลรถปิกอัพที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดครับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รางวัลนี้สำคัญเลยนะครับ รางวัลต่อมาเป็นรางวัลรถปิกอัพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รางวัลรถปิกอัพประหยัดน้ำมันยอดเยี่ยมเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก และรางวัลโครงการเพื่อสังคมยอดเยี่ยมแห่งปี โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับ
ท่านประธานรู้สึกยังไงบ้างคะว่าอีซูซุได้รับรางวัลมากมายติดต่อกันหลายปีถึง 8 รางวัลค่ะ
はい。これだけの賞をいただけたっていうのは本当に感謝してます。皆様のおかげだ、ユーザーの皆さんのおかげだというふうに思ってます。それとオーガナイザーの皆さんに感謝したいと思います。
ท่านประธานบอกรู้สึกว่ายินดีและปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะที่อีซูซุได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะคะ ความสำเร็จของเราครั้งนี้มาจากผู้ใช้รถเมืองไทยให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งแล้วก็ได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการจัดงานบางกอก International Motor Show ในการพิจารณารางวัลเกียรติยศนี้ให้กับเราด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอย่างยิ่งค่ะขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอีซูซุด้วยนะคะท่านประธาน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีหลาย ๆ คนนะคะอยากจะรู้เหลือเกินค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยแคมเปญจากทาง Mercedes-Benz Primus Auto House เขามีอะไรมาบ้างวันนี้สุกัสมีมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
หนึ่งในรถยนต์ที่เปิดตัวใหม่และได้รับความสนใจขณะนี้ก็คือ Mercedes-Benz GLC 300e ครับ รถคันนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกอันโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต ผสมผสานดีไซน์ในแบบฉบับรถยนต์คูเป้และความเป็นรถยนต์ SUV แบบ Plug-in Hybrid ขนาดกลาง ที่มาพร้อมรูปลักษณ์อันแข็งแกร่งและให้ความรู้สึกสุนทรีในเวลาเดียวกันครับ ยกระดับใหม่ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีภายในและการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งก็พร้อมตอบสนองการใช้ชีวิตอย่างลงตัว เติมเต็มทุกอารมณ์ของการขับขี่ด้วยสมรรถนะเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่จะพาคุณก้าวสู่โลกสีเขียวแห่งอนาคตครับ โดยผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 211 แรงม้า และจากมอเตอร์ไฟฟ้า 122 แรงม้า รวมกำลังสูงสุดเป็น 320 แรงม้าครับ ซึ่งมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะแบบ 9G-Tronic ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น และยังช่วยประหยัดการใช้พลังงานได้มากถึง 6.5% ครับ Mercedes-Benz GLC 300e นี่ มาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง ที่สามารถประมวลผลประโยคที่ใกล้เคียงกับคำสั่งทั่วไปได้อีก ทั้งยังจำการเรียนรู้การสั่งงานของคุณ ระบบปรับรูปแบบการขับขี่ Dynamic Select ที่เปลี่ยนจากการปรับโหมดขับขี่ผ่านพวงมาลัย มาเป็นการปรับโหมดการขับขี่ผ่านหน้าจอแสดงผลครับ ที่สามารถตอบสนองการขับขี่ได้ในแบบฉบับที่คุณโปรดปราน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าจะเป็น Individual ครับ GLC 300e เนี่ยมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเต็มรูปแบบ ที่มีการแสดงผลแบบคลาสสิก Progressive หรือว่าจะเป็น Sporty สามารถเลือกข้อมูลสำคัญและประเภทการแสดงผลข้อมูลดังกล่าวได้ผ่านจอแสดงผลขนาด 31.2 เซนติเมตรครับ ให้ภาพที่คมและก็เห็นชัดในทุกสภาพแสง Mercedes-Benz GLC 300e มีด้วยกัน 2 รุ่นครับ คือ GLC 300e 4MATIC AMG Dynamic กับ GLC 300e 4MATIC Coupe AMG Dynamic ครับ
สวัสดีครับ ผมพีทอภิชัดประเสริฐกิจนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย Lamborghini Bangkok ครับ ก็วันนี้จะขออนุญาตแนะนำตัว Lamborghini ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมาสู่ตลาดก็จะเป็นHuracan Evo Rear Wheel Drive ครับผม ก็คือตัวคอนเซปต์ครับ Rear Wheel Drive ก็คือเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ Lamborghini เหมือนกับว่าอยากจะให้แบบย้อนกลับไปดูในรถดังๆในอดีตหลายรุ่นที่เป็นขับ 2 ล้อฮะแล้วก็เน้นการ ขับขี่ที่เป็นเหมือน Pure Driving อะครับผม ก็คือถ้าตัวขับ 2 รุ่นนี้ฮะถ้าจะต่างจากตัวที่ขับ 4 ก็คือหลักๆเลยเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนที่เราทราบกันอยู่แล้ว2ล้อกับ 4 ล้อ แต่ว่าตัวนี้จะมี traction control ตัวใหม่นะครับที่ชื่อ PTCS นะครับก็คือ Performance Traction Control เนี่ยออกมาสำหรับขับ 2 โดยเฉพาะ เพราะว่าการที่รถที่มีแรงม้ามากกว่าแบบ 500-600 แรงม้าอย่างเงี้ยฮะแล้วแรงม้าเนี่ยลงแค่ล้อคู่หลังนะครับโอกาสที่ล้อมันจะมีโอกาสสลิปหรือว่าฟรีทิ้งเยอะ ตัวระบบเนี้ยก็จะช่วยให้รถเนี่ยขับขี่อย่างสนุกและปลอดภัยขึ้น โดยตัวระบบเนี่ยจะเหมือนกับมีการ จำกัดแรงที่ส่งไปล้อหลังนะครับขึ้นอยู่กับโหมดต่างๆ อย่างเช่น Strada ตัวรถก็จะปลอดภัยมากในทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวที่มีน้ำมีหิมะ ตัวรถจะ stable มาก อาการรถเป็นกลางนะฮะแต่พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย รถจะค่อนข้างเหมือนกับว่า Playful ให้สนุกขึ้น แล้วก็จริงๆ เมืองนอกเขาเรียกว่าเหมือน drift mode ก็คือล้อหลังเนี่ยสามารถแบบปล่อยให้รถไหลออกไปได้ เพิ่มขึ้นกว่า gen ที่แล้ว 30%แต่พอเป็นในโหมด Corsa ที่เน้นขับบน track ครับ ตัวระบบ traction เนี่ยจะเข้ามาป้องกันควบคุมไม่ให้ ล้อเนี่ยฟรีทิ้งเวลาตอนยิงคันเร่งออกจากโค้ง ก็จะทำให้เวลาต่อรอบดีขึ้น ถ้าต่างกันกับตัวขับ 4 เนี่ยเห็นได้ชัดเลยก็คือกันชนหน้า rear diffuser หลังนะครับกันชนหน้าตัวใหม่เนี่ยคือออกแบบมาเนี่ย ได้แรงบันดาลใจจากฉลามหน้าตามันก็เลยจะค่อนข้างคม แต่ว่ายังมีเอกลักษณ์ของ Lambo อยู่ก็คือจะยังเห็นเป็นตัว Y อยู่เห็นเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่งตัว overall ของ aerodynamic เนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเพิ่มขึ้น 73% ถ้าเทียบกับ gen ที่แล้ว แล้วก็มาจากตัว diffuser หลังที่มีปล่องยิงลมขึ้นด้านบนนะฮะใหญ่ขึ้น 2 ช่อง แล้วก็มีducktail เพิ่มขึ้นมา ครับก็ตัว ขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยจริงๆล้อที่ติดไซส์รถมาเนี่ยจะเล็กกว่าขับ 4 อยู่ 1 ไซส์ก็คือล้อ 19 นิ้วนะฮะซึ่งมีลายใหม่ออกมาเป็น 5 ก้านคู่ แต่ว่าล้อที่ติดอยู่ในรถคันนี้เป็นล้อ 20 นิ้วฟอร์ดซึ่งในตัวขับ 4 ก็มีเหมือนกัน จะเป็นล้อตัวที่เบาที่สุดในรถของEvo โอเค ถ้าพูดถึงในเรื่องของจริงๆ จุดเด่นต้องบอกเทคโนโลยี Aero แล้วก็ระบบ ภายในอะ integrate ที่เป็นหน้าจอแล้ว touch screen ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วที่สำคัญก็คือตัวราคาครับของ Lambo รุ่นนี้สามารถซื้อได้ในราคา 19 ล้าน8ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะสีก็มีแล้ว 7 สีเลือกได้ก็คือแดงขาวขาวมุกดำ ดำ metallic สีเงินสีเทาครับผม จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ลด option ครับเพราะว่า option แต่ละประเทศเนี่ย โดนกำหนดมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าตัว option ของขับ 2 ถ้าเทียบขับ4ครับก็คือตัวขับ2เนี่ยมันจะไม่ได้มาพร้อมพวกระบบช่วงล่าง magneto กับพวงมาลัยแปรผัน แล้วก็ lifting คือพวกนี้สามารถ add on ขึ้นไปได้ ถ้า add on ขึ้นไปก็ยังถูกกว่าตัวขับ 4 อยู่พอสมควรเหมือนกันฮะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเดียวกับ คือต้องบอกว่า 6 แรงม้า 610 ม้าเท่ากับตัวขับ 4 Huracan gen ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องของ gen ที่แล้ว คือมันเป็นเครื่องยนต์ของตัว Evo ที่เป็น 610 ม้า เพราะว่าฝาสูบเนี่ยพวกวาล์วเนี่ยเป็นไทเทเนียมหมดแล้ว แต่ว่าที่สาเหตุที่ต้อง detune ลงมาเหลือ 610 ม้า เพราะว่าตัวนี้เบากว่าตัว Evo ขับ 4 อยู่ 30 กิโล เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องลดแรงม้าลงมาอีก 30 ตัวเพื่อให้ รถแต่ balance คือแรงม้าต่อน้ำหนักตอนนี้ทั้งขับ 4 ขับ 2 เนี่ยแบกอยู่ 2.2 กิโลกว่าทั้งคู่ พอๆกันเลยแรงม้าต่อน้ำหนัก ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบครับ คือถ้าคนที่ชอบแบบว่า กดแล้วออกตัว0ถึง100อะไรเงี้ยฮะสั้นๆหน่อยเงี้ยขับ 4 ก็ได้ traction ออกตัวที่ดีกว่า แต่ว่าถ้าคนที่ชอบแบบ อยากจะได้เป็นแบบ Fear of driving ได้ control รถเยอะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวรถที่มันจับต้องได้เนี่ยก็ตัวขับ 2 ก็เหมาะสมครับผม
แรงสุดหยุดทุกความสงสัย Ultra Force ดีเซล V10 เร่งแรงด้วยเทคโนโลยี Ultra Force C10 สูงจุดระเบิดได้ดี
เต็มพลังกว่าที่คิด คุ้มสุดๆ ดีแน่นอน
ถูกกว่า 3 บาทที่ PTT Station
มีคนถามถึงบกเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยสุกัสจึงให้บกพาคุณผู้ชมค่ะไปดูนะคะ กับรถ Suzuki Ciaz โฉมใหม่ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เร้าใจไหมไปชมพร้อมๆกันค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ตลาดอีโคคาร์ที่ผ่านมามีการแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน หนึ่งในรถอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงคือ Suzuki Ciaz ครับ วันนี้ Suzuki Ciaz มีการปรับปรุงแก้ไข เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มสีสัน เราไปดูกันครับว่า Ciaz มีการปรับปรุงอะไรกันบ้าง คนที่จะมาให้คำตอบกับผมวันนี้คือ สวัสดีครับ คุณวรลบครับ
สวัสดีครับ
คุณวรลบดีรักงาน กรรมการ ผู้อำนวยการฝ่ายการขายของ Suzuki ประเทศไทย Ciaz ใหม่มีอะไรบ้างครับ
ครับเราหลังจากที่เราได้เปิดตัว Ciaz ไปตั้งแต่ปี 2015 นะครับ
ครับ
เราได้มีการปรับปรุงในหลาย ๆ เวอร์ชันหนึ่งในนั้นก็คือ
อ่าฮะ
Ciaz RS นะครับ จนกระทั่งการตอบรับที่ดีเนี่ยเราก็พยายามจะเก็บ
อืม
point ต่าง ๆ ที่ดีของ Suzuki Ciaz ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวาง
ฮะ
ความสะดวกสบายในแง่ของแอร์แถวหลังนะครับ
อ่าฮะ
คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มในส่วนที่ให้มีความโดดเด่นตามคอนเซปต์ของเราก็คือ สัมผัสสบายทุกมิติ
แล้วสมรรถนะล่ะฮะคุณประสิทธิภาพการขับขี่เป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์
ครับ ครับ ก็ยังเป็น K12B ซึ่งมีความประหยัดและความทนทาน และก็ถูกในการบำรุงรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามมาตรฐาน
ใช่ใช่ใช่ อืม
Eco Car เนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ
อืม อันนี้ยังเป็นอีโคคาร์อยู่ใน
เฟสหนึ่ง
เฟสหนึ่งอยู่ซึ่งยังมีความประหยัดที่ได้รับการรับรองอยู่
ครับผม ครับ ครับผมถูกต้องครับ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องขออนุญาต ไปทดลองขับ
ยินดีเลยครับ
ได้ครับแจ้งไงทราบผลยังไงครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน ได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณวรครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
เส้นทางของผมในวันนี้ก็คือออกจากโรงแรมบนถนนทางหลวง 1141 วิ่งผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ส่วนหนึ่งครับ เส้นทางของเราก็ออกจากตัวเมืองครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่ริม ยาวไปเชียงดาวแล้วครับ จากเส้นทางตรงๆยาวๆตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ มันมีคดโค้งเยอะมาก ทั้งโค้งเล็ก โค้งใหญ่ ทั้งยาวขึ้นเขาลงเขาแบบครบทุกรสชาติ เสียงเครื่องยนต์รุ่น K12B นะครับ ขนาด 1,242 ซีซีเนี่ย ที่มีกำลังอัดถึง 11.0 เนี่ย ให้กำลัง 91 แรงม้า บอกเลยครับมันทำงานได้สนุกมาก จนถึงกับคิดว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย เครื่องยนต์เล็กลง แต่ประสิทธิภาพไม่ได้เล็กลงเลยครับ โค้งที่ขึ้นลงได้ผ่านการรับรองของเซียสถึงการขับขี่การตอบสนองอย่างปลอดภัยด้วยเลยครับ เราไปกินอาหารกลางวันในร้านแถวเชียงดาว จากนั้นก็เดินทางกลับครับในเส้นทางเดิม ย้อนรอยซ้ายขวา เช็คสมรรถนะของเซียสกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สามารถตอกย้ำได้แล้วครับว่าเซียสใหม่นี่มัน คุ้มค่าน่าใช้ครับ โดยเจ้าเซียสใหม่นี่มี 4 รุ่นนะครับ ราคาตั้งแต่ 523,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปก็คือ 675,000 บาทครับ
ก่อนอื่นนะคะสกอตต้องขอบคุณค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะ กับโชว์รูม Mercedes-Benz Primus Auto House เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะสำหรับแฟนรายการโลกยานยนต์ค่ะ สามารถดูย้อนหลังผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ได้ตามข้างล่างนี้เลย Auto World นะคะ คุณผู้ชมคะพบกันใหม่กับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกทางช่อง 5 อย่าลืมนะคะ ช่อง 5 กดเลข1ค่ะ วันนี้สุกัดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ